สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน สบายดีไปยังพี่น้องทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยสุผู้สุคนเมิดสุหม่องสุบ่อนเด้อครับเด้อ มื้อนี้พบพ้อกับช่างโรจน์คือเก่าครับ พิกัดกะ อยู่ที่ บ้านหนองพอกใหญ่ตำบลนาแต้อำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครครับ มื้อนี้ช่างโรจน์ มาฉาบปูนให้บ้านเสี่ยวครับพี่น้อง เดี๋ยวบรรยากาศหน้างานสิเป็นแนวใดแด่นั้น ช่างโรจน์พาไปชมครับ โอ้ บ้านเพิ่นก็ทันได้มุงหลังคาเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นนะครับ มีแต่โครงเหล็กต่างยางอยู่ เสี่ยวก็ได้ โอ้เอ็ดบาปเสี่ยวโพดเห็นว่าก็ได้ มุงหลังคาสะก่อนจังให้เสี่ยวมาฉาบก็บ่ <laughs> โอ้ยเนาะ นะครับ ฉาบท่ามกลางแสงเดือนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ ในช่างโรจน์ฉาบถิ่มไว้แต่มื้อก่อนครับ มื้อวานบ่ได้มา นี่ครับ ก่อนก็ได้สองแผง สามกับด้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ส่วนด้านบนเนี่ยเพิ่นรู้สึกว่าสิใส่เป็นตะแกรงครับ ตะแกรงระบายอากาศ มื้อนี้ก็ช่างโรจน์ก็สิฉาบ แผงนี้แหละครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 3 โมง ช่วงเวลา ชั่วโมงกว่าๆ 2 ชั่วโมงก็สิอยู่แผงนี้ครับ ช่างโรจน์มื้อนี้ก็ นี่ครับ โอ้ ปูนก็ผสมแล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะครับ มื้อนี้ช่างโรจน์มาคนเดียวครับ เนื่องจากว่าช่างโหน่งติดภารกิจ เพิ่นติดภารกิจเก็บยางครับ ปูนที่ใส่นี่ก็ อันนี้ก็เป็นปูนเสือเด้อพี่น้องเด้อ ปูนเสือซุปเปอร์ครับ ฉาบสูตรพิเศษเพิ่นว่า นี่ครับ โอ้ หมดไปแล้วสามกระสอบครับพี่น้อง สั่งมา 10 กระสอบ ยังอยู่เจ็ด โอ้ ฉาบหมดสามสอบเนาะ แสดงว่าแผงละหนึ่งกระสอบเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งแผง สองแผง แล้วก็ด้านนอกหนึ่งแผง ด้านนอกพาไปเบิ่งครับ นี่ด้านนอกครับ ด้านนอกฉาบไปแล้ว ก่อนสิทำการฉาบก็ ทำการพรมน้ำซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พรมน้ำให้ชุ่มเลย พรมน้ำให้เปียกเลยเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่ ใส่สามเหลี่ยมขูดหน้าให้เรียบแล้วเนาะครับเนาะ อันดับต่อไปก็ ใส่ปูนแล้วๆนะครับเด้อ ปูนแล้วๆสำหรับแต่งครับ สำหรับแต่ง แล้วปูนแต่งหน้าครับ แต่งหน้าให้เรียบเลย มองได้ เป็นหลุมก็ ใส่เข้าไปครับ ใส่ไปเรียบ ใส่มันก็จะเรียบแบบนี้เลยพี่น้องเด้อ แต่งแล้วก็ ปั้น นะครับตอนนี้ ปั้น ให้เรียบครับ ตรงไหนที่ปั้นบ่ลงก็ ใส่น้ำครับ ตรงที่ปั้นบ่ลงก็ ใส่น้ำสลัดเข้าไป นะครับ ก็จะเรียบเองครับ ครับก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเนาะสำหรับงานฉาบปูนนะครับ เสร็จไป หนึ่งผนัง ฉาบยากแน่จักหน่อย เพราะว่า มันแดดเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่าหลังคาบ่มีครับ นี่ครับ พอมันแดด เฮ็ดให้ปูนมันแห้งเร็วครับพี่น้อง พอปูนมันแห้งเร็วกะ ต้องรีบปั่นครับ ต้องรีบปั่นต้องรีบลงฟองครับ เพราะว่า ถ้าช้ากว่าหั้นโอ้โห แข็งเลยแหละครับ นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปใหม่มื้อหน้าในเวลาประมาณเดียวกันนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับท้ายนี้ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยครับเด้อที่เป็นกำลังใจให้ช่างโรจน์ด้วยดีมาตลอดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า ม้าที่วิ่งเร็วยังแพ้ลา เพราะว่า ลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ